เรื่องเล่า อาถรรพ์เจ้าแม่หัวมัน กลางไร่เพชรพิจิตร ไร่มันสำปะหลังของตระกูลจันทร์สว่าง ที่บ้านหนองน้ำใสใหญ่ และกว้างขวางจนสุดลูกหูลูกตา กินพื้นที่หลายสิบไร่ จนชาวบ้านเรียกติดปากว่า ไร่เพชรพิจิตร เพราะมันที่ปลูกได้หัวใหญ่ เนื้อดีราวกับเพชร แต่ความอุดมสมบูรณ์นี้กลับแฝงไว้ด้วยเรื่องเล่าสยองขวัญของเจ้าแม่หัวมัน จุดเริ่มต้นของอาถรรพ์ เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ที่ดินแปลงนี้เคยเป็นป่าช้าเก่า ที่เล่าลือกันว่าฝังศพของหญิงสาวท้องแก่ที่ตายอย่างปริศนา ลุงถม เจ้าของไร่คนปัจจุบันที่เป็นคนโลภไม่ได้ทำพิธีขอขมา หรือตั้งศาลเพียงตาอย่างถูกต้องตามที่คนเก่าคนแก่เตือน เพียงแต่ยกมือไหว้แบบขอไปที แล้วก็สั่งรถไถลงพื้นที่ทันที ตั้งแต่เริ่มปลูกมันสำปะหลัง ลุงถมก็ร่ำรวยผิดหูผิดตา ไร่ของเขาไม่เคยขาดทุน ได้ผลผลิตงามกว่าใคร แต่ก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ความเฮี้ยนในไร่มัน เสียงร้องไห้กลางวันแสกๆ คนงานที่เข้าไปถอนหญ้าหรือพรวนดินในไร่ จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ครวญครางเบาๆ ดังมาจากกอต้นมันที่หนาทึบ พอเดินเข้าไปดูก็ไม่พบใคร บางคนถึงกับเห็นเงาตะคุ่มตะคุม คล้ายผู้หญิงท้องแก่ยืนอยู่ท่ามกลางต้นมัน ก่อนจะจางหายไป หัวมันที่ไม่กล้าขุด บริเวณใจกลางไร่ มีกอมันอยู่กอหนึ่งที่ดูเหมือนปกติ แต่คนงานทุกคนจะรู้กันดีว่า ห้ามแตะ เพราะทุกครั้งที่มีคนพยายามขุดกอมันนั้น จะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง หรือมีไข้จับสั่น ต้องหยุดงานไปหลายวัน และเคยมีคนงานคนหนึ่งที่ดื้อดึง พยายามใช้จอบขุดจนได้ ปรากฏว่าคืนนั้น เขาฝันเห็นผู้หญิงท้องแก่หน้าซีดจ้องมอง แล้วเอาหัวมันสำปะหลังขนาดใหญ่ทุบหัวเขาจนเลือดอาบ กลิ่นธูปและแป้งร่ำ ในคืนเดือนมืด บางครั้งชาวบ้านที่เดินผ่านไร่ จะได้กลิ่นธูปและกลิ่นแป้งร่ำโชยออกมาจากกลางไร่ พร้อมกับเห็นแสงไฟริบหรี่ เหมือนมีคนจุดเทียนไหว้อยู่ในท่ามกลางต้นมันสูงๆ บางคนยืนยันว่าเห็นศาลเจ้าที่เล็กๆผุดขึ้นมากลางไร่ในคืนนั้น แล้วก็หายไปเมื่อรุ่งเช้า จุดจบของลุงถม เรื่องราวมาถึงจุดพีคเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ลุงถมไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์ เขาคิดว่าคนงานอุปโลกขึ้นมาเพื่ออู้ จึงลงมือขุดมันในกอต้องห้ามด้วยตัวเอง ในเช้าวันต่อมา ชาวบ้านก็พบลุงถม นอนแน่นนิ่งอยู่กลางไร่มัน สิ่งที่น่าขนลุกคือ ที่ข้างศพของลุงถม มีหัวมันสำปะหลังขนาดใหญ่ถูกจัดวางเรียงรายไว้เก้าหัว และมีรอยเล็บจิกลึกในหน้าผากของลุงถม เหมือนถูกอะไรบางอย่างทุบตีอย่างแรง ตั้งแต่นั้นมา ลูกหลานของตระกูลจันทร์สว่าง ก็ได้ตั้งศาลเจ้าแม่หัวมันขึ้นอย่างถูกต้องตามคำแนะนำของพระธุดงค์ และทุกครั้งที่จะเริ่มปลูกหรือเก็บเกี่ยว จะต้องนำหัวมันสำปะหลังหัวแรกที่ขุดได้ มาถวายเจ้าแม่เสมอ เพื่อขอให้ท่านคุ้มครองและเมตตา ถ้าไม่รบกวนท่าน ท่านก็ให้คุณ แต่ถ้าคิดจะขโมยหรือลบหลู่ ท่านก็จะเอาคืนด้วยหัวมันที่ท่านหวงแหน เรื่องเล่านี้แสดงถึงความเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางที่หวงแหนพื้นที่ และการเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น ครับ